สบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีทางทมมผู้สมเมื่อสุขปุสคนเดอจ้าแล้วเรื่องกับเป็นวินพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ห่านดีๆกับเป็นวินเพราะว่าอาเจียนร้ายนะพี่น้องนะพอถอดเพภาะพ่ายน้ำพี่น้องลูกเาว้ากันยังบวเศ้าพี่น้องเอ้ยสงสัยว่าสีเดลงห้องหมออีกพี่น้องแล้วเรื่องกับเป็นวินหยกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ข่ากับานในตกทองพ่อค่ะพี่น้องกินยังบ่ดด้เลยกินหนาเมื่อเ้านี่ไปซองอึกออกเมื่อซองอึกพี่น้องป้าพี่น้องเลย,ยเรื่องเขาไปเบ่งแน่นใน u t u b e นะพี่น้องคันแพลท,ท้องนะ่ะเพิินว่าดีแล้วก็ลูกก็แข็งแห้งแต่เร,เรื่องเมื่อยแห้งพี่น้องเลย จะพได้เหตุยังพี่น้องนะกะับพได้แต่งในยังดอกพี่น้องเลยบัมีกระจิตกระใจายหดฉีดคลายเครื่องพี่น้องเลยทั้งปวดห้างยังคโคมืดพี่นอ้องมันจะเป็นอันเจ็บแสบใน,นนี่เจ็บเจ็บเบแสบแต่มันจะเป็นแบบคืออยากห่า 5, พี่น้องแลยอยู่ในหนาอึกนี่มันก็จะเป็นสิมือ่อนๆอยู่ท้องอยู่บนกระเพาะนี่ก็จะเป็นแบบปุ้นตลอดเวลาเลยกินยังก็ออกมืดพี่น้องเลย กินเล็กๆนี่หน่อยกะโบดิ้ยังเมแต่น้าโบดิ้กินกะห้าสิบ่าทนะเด้พี่น้องท่องก็เริ่มใหญ่แล้พี่น้องจะใส่พี่น้องเบิ่งท่อเมื่อยได้พี่น้องเลยอุ้ยางดีสุ ทองเริ่มใหญ่พี่นองเลยทองก็เริ่มออกนิดนึงเมื่อนี้เราเรื่องนุงสุดลงตลาดขงังแรกเลยพี่เนาะนุงน่งสุดโคมลงตลาดพี่นนอะทองเขาก็เริ่มโตเลยพี่นนองโคตรเมื่อยเลยพี่นนองบูมาเอียงบุมีเอียงแบบ มาตานทานได้เลยพี่น้องเลยสิกินยากะบุอยากกินพี่น้องย่านเบบพิษเพลินนะพี่น้องทองก็เริ่มไงโคตรเมื่อยเลยเมื่อยเมื่อยเมื่อยหรือเว่าเขได้ฉีพี่น้องเราเรื่องว่าสิพาลงห้องหมอไปใส่สโลมพี่น้องกำลังปิดห้าเบาไก่กับกำลังปีนห้า ว่าทุกคนเจ็บแห้งพี่น้องเลยแล้วก็บเบาไก่เพื่อนกับบุญอยากสบายอีกเนาะเพื่อน,นนอนเดเมืาขึ้นนี้เพ่นอนนอนพระเป็นห่วงลูกน้ำมอเศร้านี่แกตื่นเศร้าอีกม่กขึ้นนี้เราเรื่องบัสบายเพื่อนกับเบิงเราเรื่องมาขึ้นพี่น้องเลยเมาเฮือนแหละพี่น้องเลยบอาไก่เก็บเครื่องแล้วแล้วก็มาเฮือนพี่น้อง <c oughs> ยังบบไข่แน่พี่น้องก็ยังคือเก่าไม่อยากนอนน,อน้ำแก้วเออความนอนนี่แม่ลูกนี่หืมหืมทราซับกับไปเอานี่ไม่โทรศัพท์เจ้าอยู่สายสระมดแบกมดแบกกันเอาเอาะครูอ๋อคือเห็นเอาสายสาะคำออกมากี่นี่คือเอาเข่าออไปเผดเปล่าอ๋อพ่อบอกพ่อจะให้อ่าให้พ่อมาสานี่ก็ได้ออกมาโลดออกมาสากโลดไปเราให้เด้อแม่สิว่าแม่เป็นคนเ้องออกมาไป บอหายแม่ชัวร์แม่เป็นคนเอาออกมาไม่หัดบอกหายพี่น้องเอ้ยบอกใคพี่น้องเอ้ยขันบอกใคมือแรงกับคือสีแดงลงห้องหมออะไรพี่น้องเพราะว่าเราเมื่อยแห้งพี่น้องอไม่อยากให้ทะเลวันได้ใส่วันใดใส่น้องมันเป็นสิยานเพิ่นเป็นเอื้อนผัดยาฮะ จ้าสิติงเจ้ากบติงบ้าเอาบ้านนี่เจ็บอะไรบ้านนี่เนี่ยห่างนะงกเมื่อยพี่น้องเอ้ยขอโทษขอภัยเด้อพี่น้องเด้อนอนถ่ายนลังร้ายกับเจ็บท้องอีกพี่น้องเอ้ยนอนร้ายกับนอนอะไรก็บรได้ นเจ็บพวกคนเจ็บพี่น้องเลยเรื่องก็อยู่วงมือกนมือมือมือนี่สิแผลท้องแห้งกว่าเมื่อวานนี่พี่น้องเลยแผลท้องแห้งอีที่บู๊หูสิแพผลหดมือได้เนาะบูห๊หดมือได้สิเช้าอย่าเป็นเดือนสองเดือนถูกจะเือะสามเดือนอ่ะชีวิตพี่น้องเลย เดาเรื่องเศษขนมปังนี่แพ่กับแพ่กับตะกั่ดพี่น้องเอ้ยกินแต่นาบก็ออกกินยังก็ออกคนนี่กะจนสิเป็นลอยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรื่องนะโอ้มีหอดแห้งห่อสีเฮ็ดกับข้าวให้หลูกกินพี่นอ้องเมื่อยแห้งแหง้งซี่งก็ห่ากินยังหมดได้พี่นอ้อง เราเรื่องกันเลื่อนพี่น้องเอ้ยมาอยู่เฮื่อนก็นคือว่าใครแนนร้ายพี่น้องเอ้ยใครกว่าตอนที่เฮาอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยแน่นี่แหละเขาวีาย้ยงกระอบ้าถือเพื่อนตัวเอง ใส่ชิมทอดมูอุยน้อยไก่มากมู้อ่ะหนึ่งเนาะทอดมูส่วนกินก่อนใส่น้ำมันลงไปพี่น้องการสวัสดีรักสบายดีรักษาผู้สูงอาุหมดสุดวันเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ตอนหับกับโซ่สองดาวเรื่องสาวราวเนาะพี่น้องเนาะทั้งเมทั้งลูกพี่น้องเอ้สบายกับบุ๋วจะดูแลได้ทำเร็จนะพี่น้องเนาะการชุดความสามารถของไก่นั่นแหละ พอมาไก่ก็บ่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนเนาะพี่น้อง เย็นไงลูกเหนื่อยได้พี่น <tragedy> ้อยไหมไหนจะมามีส <tinha rush> <anyway> ีพ <tense> <S 2 Hayır> ี่น้องลูกกับพ่อลูกแม่กับพ่อแม่อ่านอนไปได้ยังหายเยอะนหายเยอะนอนลงนะแบงก์เอามาน้ำเย็นให้เอื้อยลูกหน่อยนึงไว้ไว้ให้เอื้อยกินหน่อยนึงไว้ลูก ให้น้องให้น้องแค่เอ้ยกินน้อยนึงก็ได้โบเป็นยังดอกกินงาเอ็มมันโบได้กินไลยมันกินพอมีแหงอ๋อๆกินหน้องยำหน้องไว้อ๋อๆบ่ห้กินน้อยนึงพอมีแหงแม่แม่กินกระแลมบอกเออแม่กระแลมพร้อมหลอของบ้นแม่บอกแม่แม่แม่กินไหมแม่กินกระแลมบอกฮะเจ้ากินให้กัน กินอะข้าวขตนกินอกินพ่อนกรอย่างั้นก็แบบนี้ออ่ะอ้าวอนตักหน้าไม่เอ่ยกินพี่น้องเอ้ยล่มหักรเปิดอยู่เทิงอ่ะนอนกองกันอยู่ลุมจ้าบเรือสภาพพี่น้องอดมือเจ้าไครมาใครไปเตือนหัวนี่

เรื่องนี้ยังแย่ลงพี่น้องแห่ทองนี่นักนักนับมือพี่น้องเลยบางคนกินเขาได้มือละ่ามือละค่ำเงยยังบาได้พี่น้องเลยกินแล้วก็ออกกินแล้วก็ออกทบุก,กินผัดเป็นวินแล้วก็เมือ่อย